ไม่ได้มันตอนนี้มันนะมันข้าง อ่ะ
ไปก่อนนะ
น้องณเดชน์คะกล้องนี้นะ
ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ยัง
อ่ะสัมภาษณ์เลยก่อน
พี่แดงป้องกันหน่อยจ้า
อ่ะพี่แบร์ค่ะกับ
ครับผม
ออริจิ้น
วันนี้ก็กลับมาหลังจาก แปด ปีที่ผ่านไปนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับทาง Origin อีกครั้งหนึ่งก็ ดีใจมากๆครับดีใจมากๆเหมือนได้กลับมาบ้านเก่าครอบครัวเดิมครับผมก็เมื่อกี้ ที่ทางพวกท่านผู้บริหารนะครับก็ได้บอกไปว่าการที่ได้มีโอกาสแยกย้ายออกไปนะครับผมต่างคนก็ต่างไปมีหนทางตัวเองแล้วก็วันนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมก็ถือว่ามีโอกาสได้เป็นกระบอกเสียงให้กับคนที่แบบว่ากำลังมองหาคอนโดมิเนียมแต่ว่าครั้งนี้ในการกลับมากับร่วมงานกับทาง Origin ไม่ใช่แค่กลับมาร่วมงานกับทาง Origin อย่างเดียวแต่ว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง Britania ซึ่งเป็นโครงการบ้านของทาง Origin นั่นเองนะครับผมก็โอ้โหควบสองเลยวันนี้
ยิ่งใหญ่เลย
<laughs> ใช่ครับคนที่มองหาคอนโดเราก็เป็นกระบอกเสียงให้คนที่กำลังมองหาโครงการบ้านจัดสรรเราก็บอกให้ครับผม
เรียกว่ายุคนี้เราต้องเลือกโครงการที่ดีๆตอบโจทย์ให้กับเรา
เออผมผมว่าผมว่าหลายๆคนเนี่ยเอ่อแม้กระทั่งวัยผมหรือวัยที่เป็นวัยรุ่นเด็กที่กำลังแบบสร้างตัวใหม่ๆนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยบางคนก็มองหาทั้งคอนโดบางคนก็อยากจะอยู่บ้านมากกว่านะผมว่าอันนี้ depend on lifestyle ของแต่ละคนนะครับผมแต่ว่าคอนเซปต์ของทาง ทาง Origin เนี่ยเขายังคงคอนเซปต์เรื่องของเอ่อเป็น creative living for all นะครับผมก็คือไม่ว่าจะอยู่ไหนก็คือเหมือนกันหมดนะครับผมจะใครที่ชอบคอนโดไม่ว่าจะเป็น facility เนื้อที่ของห้องพักเอ่ยหรือจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวระบบการจัดการเนี่ยอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของทำเล สถานที่ที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมห้างสรรพสินค้าร้านอาหารนะครับผมรถไฟฟ้าวินมอเตอร์ไซค์ระบบขนส่งสาธารณะนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวบริทาเนียเหมือนกันบ้านบริทาเนียเนี่ยอันนี้เราก็อยู่ในทำเลที่ดีติดถนนใหญ่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผม รับรองว่าทั้งสองโครงการนี้ confirm เลยว่าดีแน่นอน
เรียกว่าสไตล์ก็สวย
สวยครับสวยครับจริงๆผมว่า Origin เนี่ยก็เรื่องดีไซน์เนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆถ้าย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสมัยนั้นก็คือน่าจะเป็น Origin น่าจะเป็นอีกอีกหนึ่งคอนโดที่ที่มาแรงในเรื่องของ Duplex นะครับผมจำได้ว่าโฆษณาผมก็มีโอกาสได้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 ถ่ายทำโฆษณาในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องเรื่องของการเอาใจใส่ในเรื่องของความต้องการของผู้บริโภคทาง Origin เนี่ย confirm แน่นอนว่าจริงๆแล้วแล้วดีมากๆครับ
อย่างพี่ณเดชน์ฝากนิดนึง
ได้ครับวันนี้ก็ฝากถึงใครนะครับผมที่กำลังมองหานะครับผมคอนโดอยู่นะฮะก็ถ้าเห็นรูปผมอยู่ข้างหน้าที่ไหนก็ตามนะลองเข้าไปคุยดูนะครับผมกับคอนโด Origin นะครับผมรับรองว่าคุณจะได้คอนโดที่มีทั้ง Facility ระบบการจัดการนะครับผมพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวนะครับแล้วก็คอนโดที่ทันสมัยนะครับผมเรา up to date มากๆครับผมกับทางคอนโด Origin นะฮะหรือว่าใครที่กำลังมองหาบ้านพักอาศัยนะครับผมที่ มีเนื้อที่ที่โอ้โหใช้สอยเยอะมากๆนะครับผมมีมุมต่างๆมีมุมส่วนตัวมีมุมของทุกคนในบ้านให้ได้ทำกิจกรรมนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่พาสุนัขพาหมาไปเดินเล่นหรือพาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นนะครับใช้เวลากับคนในครอบครัวในพื้นที่ส่วนกลางก็ลองเข้าไปปรึกษากับทางบ้านบริทาเนียนะครับผม
อืม
โอเคอ่ะพี่แม่ขาวันเกิดพี่ย่า
ครับเรื่องงานเราจบแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
เรื่องงานจบแล้ว
อืม
จบแล้วค่ะ
จบแล้ว โอเค
เป็นยังไงบ้างโม
เอาเป็นไงบ้างครับพี่แบร์ครับ
ก็ เอ่อวันเกิดน้องก็ตอนเช้าก็ไปทำบุญนะครับผมน้องก็ไปทำบุญกันนะครับแล้วก็ตกเย็นมาก็เอ่อพาเอ่อนัดเพื่อนๆไปกินข้าวกัน ครับน้องก็ สามสองแล้วนะฮะผ่านไปแป๊บเดียวเองครับเวลา
มันพิเศษกว่าทุกๆปีไหมครับสำหรับปีนี้
หรือว่าเรียบง่ายเลย
จริงผมว่าทุกปีก็พิเศษเหมือนกันนะครับแต่ว่าปีนี้อาจจะเป็นพิเศษในคนละแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อ ทำงานกันแล้วก็คงจะเหนื่อยๆกันด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ take it easy มากๆนะครับผมก็ตอนเช้าน้องก็อยากไปทำบุญนะฮะเอ่อถวายสังฆทานใช่ไหมครับตกเย็นมาก็ชวนเพื่อนไปกินร้านข้าวต้ม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็สนุกดีชิลๆอะไรเงี้ยครับมีความสุขกันดี
ชิวๆ อ่าได้อวยพรอะไรกับน้องอะไรบ้าง
ก็ก็ก็มีมีมีคุยกันอะไรเงี้ยครับแบบ Happy Birthday แล้วก็แล้วก็อวยพรเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ภาพที่ลงเป็น special ไหมครับภาพที่ลงก็คือ
เออ
ก็จริงๆก็ เก็บไว้ดูเล่นอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็ เอ่อพักหลังๆมาก็เราก็ไม่ค่อยได้แบบไปถ่ายรูปเอ่อที่ไหนกันหรือว่ามีงานที่เป็นคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็เลยเอา
บ๊ายบาย
moment ที่เราแบบแอบถ่ายเขาบ้างเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยเอามาลงแบบเอ่อเป็นอีกหนึ่งการบอกบอกความรู้สึกในใจว่าเออเราเรามีความสุขที่ได้อยู่กับกับเขาอะไรเงี้ยเรามีความสุขมากๆแล้วก็เป็นเป็นผู้หญิงที่ทำให้เรามีเสียงหัวเราะได้อะไรเงี้ย
ต้องขออนุญาตลงไหมครับภาพนี้ค่ะเนี่ย
ไม่ขอแล้วครับ ลงเลย
ลงเลย
ลงเลยแต่เราก็ดูแหละว่าไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
เออแสดงว่าโทรศัพท์เราก็ภาพเขาเต็ม
ในคลัง
เอาครับไม่ต้องขโมยนะครับไม่ไม่มีอะไรมากกว่านี้
เครื่อง
อย่างภาพอย่างภาพแรกก็คือรูปอุ้มเบบี
อ๋อนั่นเป็นรูปรูป
ความหมายคือไงนะคะพี่แบร์
คือหลังๆมาเนี่ยเราก็มี plan ที่เราแบบเออเดี๋ยวถ้าสมมติเราแต่งงานกันเสร็จเราก็จะมีน้องกันนะจะมีลูกกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเออเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้ยอยากจะมีอยากจะมีแล้วเลยเขาพร้อมมากๆอะไรเงี้ยเราเองก็พร้อมเหมือนกันแหละแต่ว่าเออเราหลังๆมาคือเราเราไปเล่นกับลูกของเพื่อนเราบ่อยมากๆไปเล่นกับคีรีบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เราก็ได้เห็นเขาในในฐานะของการที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าว่าแบบเออแบบแบบทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมีความสุขมากๆเลยกับการที่เขาได้แบบเล่นกับกับกับคีรีอะไรเงี้ยเออเราก็แบบ
สอง
มันก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเห็นแบบอะไรหลายอย่างแล้วมันก็มันก็ดีครับมันดี
เวลาเห็นเขาเวลา
กับกับ กับ
เนี่ย
กับกับ
แคปชั่น
กับกับท่านนี่แหละแม่ของลูก
เออกับแคปชั่นอะไรเงี้ยอนาคตของลูกอะไรเงี้ย
เอาก็ใช่ไหมล่ะก็ต้องเป็นแม่ต้องเป็นแม่ของลูกอะไรเงี้ยคือต้องตัดสินใจที่จะมีลูกจริงๆเขาก็ต้องเป็นแม่ของลูกผมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ที่แบบมองภาพพี่ย่าเป็นแม่ในแนวกันยังไงบ้าง
คือเราเคยคุยกันครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นคนยังไงคือคนสองคนมาเอ่อเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีต่างความคิดต่างวิธีการอยู่แล้วใช่ไหมฮะเอ่อเราก็ต้องมานั่งตกลงกันก่อนว่าสิ่งไหนที่จะเป็นตรงกลางมากที่สุดเพราะว่าไม่งั้นลูกจะสับสนอ่าไม่งั้นลูกจะรักพ่อกับแม่ไม่เท่ากันอีกอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีโอ้เซนซิทีฟมากสุดท้ายคือผมว่าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตอนนี้เริ่มหรือยังคะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
ยัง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 ครับ
ยัง
เห็น
ยัง
เราให้กัน
เห็นเขาอยู่กับเด็กมากๆ skill ความเป็นคุณแม่เขามันสูงขนาดไหน
ผมก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่แบบเอ่อ พร้อมที่จะมีมีลูกเป็นของตัวเองเนี่ยผมว่าความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อที่จะพร้อมที่จะดูแลเด็กเนี่ยอันนี้มันมันจะมาโดยธรรมชาติอะไรเงี้ย พี่ออฟพงษ์พัฒน์ก็เคยบอกผมเหมือนกันว่า ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าแบบเออ เฉยๆยังไม่อยากมีอยากใช้ชีวิตด้วยกันมากกว่าแต่เมื่อไหร่ที่เขามาแล้วเนี่ยไอ้ความรู้สึกของการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยมันจะมาทันทีเลยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของของของมนุษย์สัตว์อะไรเงี้ยครับที่ที่จะที่จะดูแลหรือปกป้องเอ่อสิ่งที่เป็นเป็นอีกชีวิตหนึ่งของเราอะไรเงี้ย
แล้วพี่แบร์เคยคิดภาพตัวเองตอนเป็นพ่อยังคะ
เออก็คิดนะครับคิดคิดอยู่เสมอครับคิดอยู่เสมอครับ
อืม
ครับ
ก็
ว่าพาลูกทำอะไรหามๆอะไรแบบนี้
เออแล้วพี่พี่ยาย่าก็คอยปรามใช่ไหมคะทั้งพ่อทั้งลูก
อ๋อแบบว่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยไม่ไม่หรอกครับก็อะไรที่แบบพาลุยๆได้ก็จะพาลุยอะไรเงี้ย
อืม การแคปชั่นที่ว่าอยู่ด้วยกัน
อืม
forever แล้วก็ทุก universe
อ่า
ทำไมจึงเกิดคำนี้ขึ้นมา
เออผมแอบมีความรู้สึกว่าจริงๆที่เราอยู่ณโลกปัจจุบันของเราเนี่ยใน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 มิติเนี้ยมันมันจริงๆแล้วมันมีอีกอีกหลายๆมิติซึ่งเรา
อืม
เอ่อไม่รู้สินะฮะผมผมเชื่อว่าบางทีเราเกิดเดจาวูหรือว่าอะไรก็ตามผมว่า มันมันไม่ได้มีแค่แค่โลกเราณ moment วินาทีเนี้ยมันยังมีอีกอีกหลายอีกหลายณเดชน์อีกหลายญาญ่าที่ยังอยู่ในเอ่อที่ไหนก็ตาม
อืม
ในห้วงอวกาศนี้นะผมก็เชื่อว่าโอเคถ้าสมมติว่าเรามีโอกาสได้ได้เจอกันในอีก เอ่อ universe อื่นๆหรือว่าในในในชีวิตอื่นๆอะไรเงี้ยก็ก็ขอให้เขาได้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันนะนั่นเอง
ข้างรักไม่เบาเลยนะคะ
อืม ครับผม
อีกรูปหนึ่งค่ะคือก็ก็น่ารักน่ารักที่ยาย่าหยอกเราเล่น
จักรแล
น่ารักอย่างนี้
เออ คือ <laughs> ไม่คืออันนั้นเป็นแค่ว่าเออมันจะมีมีมันหนึ่งที่ถ้าถ่ายมุมเสยแล้วเราจะไม่ happy กันแต่ถ้าถ่ายมุมบนแล้วหน้ากดแล้วหน้าจะเล็กไง
เออ
แล้วมุมเสยไม่ happy แล้วมุมบนหน้า
เออ
happy ก็ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนั้น
อืม เป็นเหมือนว่าพี่ยาย่า happy ทุกมุมเลย
<laughs> เพราะว่าเล่นจักแร้ผมไม่ใช่ ก็ประมาณแหละครับก็แชร์ช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันอะไรเงี้ย
กับ moment แบบนั้นที่พี่กิ๊กบ่อยไหมคะเกิดขึ้นกับคู่เราบ่อยไหม
ครับ ใช่ ก็ก็มีเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่นะผมเชื่อว่าเอ่อมันก็ไม่ใช่ moment ที่เราแบบอยากจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเงี้ยไอ้ช่วงช่วงไหนที่แบบมีโอกาสเราก็คงอยากจะถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลาที่มันมีความสุขอื่นๆก็มีเยอะมากๆที่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะถ่ายเก็บไว้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอาศัย เอ่อเราเราเก็บความทรงจำในช่วงเวลานั้นที่มัน moment สำคัญมากที่สุดมากกว่าการที่ต้องไปวิ่งไปหยิบมือถือมาถ่ายเก็บไว้หน่อยซิอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยคือ moment ของการเก็บความรู้สึกหรือความทรงจำหรือประสบการณ์ระหว่างคู่รักกันเนี่ยผมว่า เอาเป็นโอกาสดีกว่านะครับผมเอ่อแบบถ้ามีโอกาสใครฉวยโอกาสคนนั้นก็ได้เก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออ
ความทรงจำเหล่านี้ก็อาจจะ อาจจะขึ้นหน้าจอตอนวันแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะเออรวบรวม
อ่าก็ก็อาจอาจจะเป็นไปได้ครับแต่ว่าอันนี้ก็ยังยังไม่ได้คิดเหมือนกันว่าว่าจะทำอะไรมากเป็น presentation แบบไหน
อืม ในเรื่องของของขวัญค่ะ
ของขวัญปีนี้ อย่าตลกนะคือ ผมซื้อหมวกคลุมผมให้เขา
เฮ้ย
เออ
เพราะว่าฮะ ไม่ก็หมวกคลุมผมมันเก่ามันเสียแล้วไง
อ่า
แล้วก็บอกว่าอยากได้อะไรปีนี้เขาบอกว่าซื้อหมวกคลุมผมให้ละกันเขาบอกโอเคได้ผมก็ซื้อหมวกคลุมผม น่ารักดีเพราะว่าก็ใช้ก็ใช้ก็ต้องผู้หญิงก็ต้องใช้เนาะเวลาสระผมอะไรเงี้ยเออแบบไม่ไม่อยากให้ผมโดนน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ย
เขาก็ชอบด้วย
ก็แน่นอนครับพี่ไอตัวเก่ามันพังไปแล้วก็มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว
มันมันเป็นหมวกผมที่พิเศษกว่าธรรมดา
ไม่พิเศษหรอกครับผมร้อยกว่าบาทเองครับ
อ๋อ
ครับผม
ว่าแบรนด์ดังไม่มีใช่ไหมครับ
ครับไม่ครับน่ารักน่ารักแค่นั้นเอง
หรือว่าเราเราตั้งใจเลือกสีไหมคะ
ก็ก็ตั้งใจเลือกให้ให้ให้แบบเป็นสีแบบเข้ากับผู้หญิงหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้ขาวไม่อะไรก็สีชมพูเงี้ยครับ
reaction เหรอคะพี่แบร์ reaction แบร์ยากคิดนะว่า
ก็ไม่คิดนะครับเขาก็ดีใจเย้ที่แบบเออ มีหมวกคลุมผมสักทีอะไรเงี้ย
ได้ไหม
แต่เขารู้อยู่แล้วไหมครับว่าเราจะซื้อ ให้
ก็เขาบอกว่าซื้อหมวกคลุมผมให้ฉันก็ได้อะไรเงี้ยเออก็แบบโอเคก็อย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งที่เขาได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเขาจะใช้ไปอีกนานด้วยอะไรเงี้ยบางทีซื้อเอ่อไปรู้สึกของอย่างอื่นให้เราก็ให้หลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ปีนี้ที่เราจะให้ของที่แบบพิเศษมากๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็เชื่อว่าหมวกคลุมผมก็พิเศษเหมือนกัน
อ่า
นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นให้อะไรก็ตามในช่วงช่วงช่วงวันสำคัญหรือวันเกิดอะไรเงี้ย ผมว่าเป็นอะไรก็ตามถ้าเราแบบตั้งใจที่จะให้เขามันก็มันก็มีมีคุณค่าหมดแหละ
แต่มีสิ่งของที่นอกเหนือจากนี้ที่อยากจะให้เขาเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับแล้วก็พาไปเลี้ยงข้าวแค่นั้นเองครับ
เขาแหวนอะไรต่างๆก็ให้แล้วใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องให้อีกครับแต่ว่า ก็ก็ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้ให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ให้ไปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมีให้อีกอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
แบร์ขอบคำ